เอา ตั้งแต่พุ้นมาบ่ได้กดถ่ายนี่นะ มาเริ่มใหม่บ่ พาย่างเลาะหมู่บ้านนะคะมื้อนี้เด้อพี่น้อง ช่องแม่น้องอุ๋ม คนอุบลนะคะ ฝากเป็นกำลังใจแหน่เด้อพี่น้อง ไลฟ์สดบ่ได้ช่วงนี้ หาถ่ายคลิปยาวลงเอา อ้าว แดด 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 สู้ สู้ฝนสู้แดด อุ้ย หน้าไหม้เบิดล่ะ บ่ย้านดอกแดด ไกลแท้เนาะ หลังสู่ฟ้าหน้าสู่แดด โอ้ ย่างบ่อยๆ เดี๋ยวก็จำได้ เดี๋ยวก็บ่ย้านหลงแหละ บ่ย่างออกบ้านจักเทื่อ เดี๋ยวก็หลงทางออกมาแหละ บ่ได้ กราบวิงวอน ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงช่วยเนรมิต ให้หาคะเน พุ้น ขอไปหาถ่ายอันนี้นั่นนี่ ลีลาวดี สิลองย่างไปทางนี้อยู่พี่น้องเบิ่ง ออกถนนนี่ก็คือไปไส เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยย่างเลาะทางนั้น ย่างเลาะไปตลาด อยู่บ้านดีๆ เพิ่นบ่ให้ใช้เงินจักบาท ส่วนมีข้าวให้กินก็บ่มัก หาออกมาเด้เนาะ <laughs> มีสิอยู่ให้กิน หาเลาะถ่ายคลิปนี่แหละเนาะพี่น้องเบิ่ง หาแดด หาเข้าฮ่มอยู่ โอ้ย เพื่อไปฮอดไหม้เบิด ป๊าด ต้นลำข่า ต้นข่ามางาม ต้นข่า มีข่า มีข่า ว้า เขาเจ้ายังมีอยู่เนาะนี่เนาะ มึง ต้นอันนี้ ต้นทูน ทูน กินกับส้มตำเด้เนาะ ยังมีปลูกไว้อยู่เนาะ ก็โหระพา โหระพา ใบผักอีตู่หรือว่าใบแมงลัก เป็นคนอีสานบ่ คือฮู้ปลูกอันนี้ โอ้ย ใบแมงลัก ใบเตย เตย ต้นอะไรเนี่ย วันอาทิตย์สีแดง สีแดงแรงฤทธิ์ ไป ต่อไปพี่น้อง เอาจัก 5 นาที 6 นาทีก็พอ โอ้ย แดดแจ่มจ้า ออกมาได้กลับได้บ่น้อ <laughs> ฮ้อนแท้เด้ จ่มอยู่ผู้เดียวไปเรื่อยๆ นั่นๆๆๆ บ่แม่นเฒ่าแก่มาแล้วบ่น้อ หวังว่าคงจะไม่ใช่ บ่แม่นดอกมั้ง พอออกมาแล้วสิมาโลดบ่ คือสิฮู้ดีแท้ มาอยู่เบิดมื้อก็บ่เห็นมา โอ้ ต้นอะไรเนี่ย ต้นอะไรเนี่ย สวยๆ แท้ โอ้ สวยสะดุดตา ต้นแปลกๆ แม่น้องอุ๋มบ่เคยเห็น สวย อันนี้โป๊ยเซียน โป๊ยเซียนอยู่บ่ โป๊ยเซียน นี่ ต้นแปลกๆ สวยๆ สวยเนาะ บ่ฮู้ปานใดดอกเรื่องไอ้ต้นไม้พี่น้อง บ่ฮู้จักชื่อ ฮู้แต่ดอกเข็ม ดอกรัก ดอกหลวงมาลา โอ้ย บ่แม่น เว้าไปแล้ว บ้านหลังนี้บ่มีแม่บ้านเด้ ให้มาเฮ็ดให้บ่ ว่า ต้นสวยๆ เดี๋ยวกลับมาสิถ่ายเอา คลิปสั้น คลิปช็อต เนี่ย อันนี้ก็สวย ต้นอะไรเนาะ บ่ฮู้จักชื่อต้นไม้ <laughs> ผู้ใดฮู้ก็พิมพ์บอกแหน่เด้อจ้ะเด้อ โอ้ย คือมืดลง ว่า สวยๆ ถ่ายไปเรื่อยๆ ให้ได้คลิปลงนะเนาะพี่น้อง ฝากรับชมแหน่เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง สู้ๆ เด้อ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ จบคลิปอยู่นี่พี่น้อง <laughs> แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ